สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้ทัพไพเนี่ยก็ไม่ได้จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox แต่อย่างใดนะแต่คือทัพไพเนี่ยก็จะมาส่องช่องตัวเองว่าช่องทัพไพเนี่ยมีพัฒนาการอะไรบ้างเนาะตอนนี้คือเราก็ หนึ่งหมื่น sub แล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไพเนี่ยก็จะมาดูกันเลยเนาะโอ้โหทุกคนฉันเขินอ่ะอันนี้เราก็อาจจะมีการแบบเออยังไงอะดูคลิปเก่าๆของตัวเองนะทุกคนถ้าไพอยากรู้ว่าทัพไพเนี่ยมีพัฒนาอะไรไปบ้างเนาะจากที่ทัพไพเนี่ยเป็นช่องเด็กกระโปรงมา ตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูซิว่าฉันมีอะไรดีขึ้นบ้าง โอเคทุกคน ถ้าเกิดว่า search ช่องเข้าไปมาเนี่ย ก็จะหน้าตาวันนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะขึ้นแต่วิดีโอแบบใหม่ๆเนาะ ไม่สิ เก่าๆเพแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ยูทูบเบอร์คนอื่น ขึ้นมาเพื่อ เออฉันฉันจะดูคลิปฉันค่ะ เออช่างไม่เป็นไรเนาะ ให้เขาแบบได้มีที่เดินบ้าง เพราะว่า เออ ช่องกูก็ไม่มีใครดูอยู่แล้วอะ โอเคทุกคน ช่อง ThatsTapthai นะทุกคน หน้าแรกเนี่ยก็จะมีการโชว์ feed short แล้วก็วิดีโอเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองวิดีโอไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ เออ ถ้าใครอยากรู้นะว่าตัวเองเนี่ย ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคือทำอะไรดีขึ้นบ้างไหม คือถ้าเกิดว่าทุกคนยังอยู่ช่วงแรกๆอาจจะเห็นกันว่าทัพไพเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนปกคลิปตัวเองอ่ะเป็นปกคลิปการ์ตูนที่แบบว่ามีภาพพื้นหลังอ่ะสวยๆขึ้นใช่ไหมเพราะว่าทัพไพเนี่ยใช้เอออะไรอ่ะตัวช่วย เอ ไอ เนาะในการสร้างภาพแล้วก็แบบเอารูปมาแปะแปะแล้วก็แบบสร้างแล้วก็แบบแอบแต่งรูปอะไรนิดหน่อยอ่ะให้แบบเออรูปมันดูสวยๆเนาะเออแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครมาสคอตช่องอภัยเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยคือเราทำเวอร์ชันตอนโตไปแล้วอ่าอันนี้คือตอนเวอร์ชันสิบขวบนะที่เป็นน่ารักน่ารักแล้วก็ไอ้นี่ก็อายุสิบห้าก็ทัพไพก็มีการแบบเวิร์ดไม่ใช่เวิร์ด <laughs> วาดตัวละครเอ่อตัวละครเพิ่มนอกจากตัวละครเนี้ยก็มีการวาดเบคอนผู้หญิงเบคอนผู้ชายแล้วก็ตัวละครบางส่วนกันทุกคนไอ้ผู้หญิงไอ้นี่ไปไหนละอ่าอันนี้น้องสาวอภัยอ่านี่ทัพไพก็วาดตัวละครอื่นนะแล้วก็รวมถึงตัวละครตัวนี้ด้วยที่ทัพไพใช้มานานมากๆใช้มาตั้งแต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครแรกที่ฉันเพิ่งใช้มาแล้วมึงจะดูคลิปทุกกูทำไมเนี่ยฮะเออเฮ้ยคลิปทุกคนคลิปนี้อ่ะอาจจะมีคำหยาบมาอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเอออันนี้คือ identify คือแบบว่าถามว่าทำไมถึงไม่ทำไอเดนคือแบบว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบไอเดนมันยังไงอ่ะคือฉันรู้สึกว่าแบบยอดวิวมันก็ไม่ได้พุ่งกระฉูดอะไรเท่าไหร่ฉันก็เลยแบบเออไม่สนใจอ่ะไม่สิคือปกติคลิปฉันก็คนดูน้อยอยู่แล้วอ่ะยังดูคลิปนี้ดิผ่านไปสองชั่วโมงแล้วมีคนดูแค่สิบแปดคนเองแต่ว่าทุกคนครับต่อให้คนดูช่องอภัยน้อยแค่ไหนเนี่ยอภัยก็ไม่เคยท้อนะอภัยก็ไม่เคยแบบวีนหรือว่าอะไรเลยคือทัพไพก็รู้สึกว่าแบบเออเนี่ยเราก็ไปของเราแบบเนี้ยคือแบบไม่เคยนะไม่เคยท้อเลยคือถ้าไปทำเรื่อยๆทุกคนทุกคนที่แบบว่าเป็นห่วงอภัยว่าแบบเออเนี่ยพี่อภัยมีท้อบ้างไหมแบบยอดวิวน้อยเนี่ยไม่ท้อเลยครับทุกคนเราทำไปเรื่อยๆเนาะ เออแล้วอาจจะมีคนบางคนสงสัยว่าทำไมไม่ค่อยทำคลิปที่แบบว่ามันเป็นเกมแนวแบบยังไงอะแบบที่แบบกำลังมาแรงอ่ะหรือว่าแบบแบบที่เป็นกระแสอยู่อะไรเนี่ยคนไทยได้เยอะ คือถ้าไปต้องบอกก่อนนะว่ามันยังมีเกมบางเกมเว้ยที่แบบว่าคนไทยเล่นเยอะแต่ว่าไม่มีใครอ่ะลงคลิปเลยเว้ยอย่างเช่น Murder Mystery ทู หรือว่าเกมอื่นๆอ่ะบางเกมอ่ะคนไทยเล่นเยอะนะแต่ว่าไม่มีใครทำคลิปเลยไงเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบเหมือนกับว่าแบบ คือมันไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าคือฉันก็มาเล่นเพื่อเอาสนุกๆให้ทุกคนดูกันนะเออ อันนี้คือ Murder Mystery ทู เนาะแต่ว่าแต่ว่าไปสมัยก่อนนี่คือ Murder Mystery ทู ยอดวิวฉันเยอะนะ เออคนดูแบบ สามพัน สี่พัน อะไรประมาณเนี้ย แล้วทำไมตอนนี้มันกระจิบกระจ้อยมาเหลือแค่ห้าร้อยหกร้อยเองวะ เออ อันนี้ทุกคนโอ้โหยอดวิวแต่ละคลิปเยอะนะ อันนี้ หกพัน โอ้โห หกพัน แล้วทุกคน โอเคแต่งตัวเป็นเบคอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบอื่นที่ไปเล่นประปรายกันไปบ้างเนาะคือฉันก็จะวนลูปอยู่แค่นี้แหละ Murder Mystery ทู ไม่ก็ไม่ก็ Area ห้าสิบเอ็ด ไม่ก็อะไรอ่ะ เออวนอยู่แค่นั้นน่ะชีวิตนี้ อันนี้คือทำไอเดนด้วยเนาะเออ คือ คือปกติแล้วเวลาไปว่างๆอ่ะถ้าไปก็จะไปเล่นไอเดนอยู่บ้างนะไม่ได้แบบมาเล่น Roblox อ่ะเออ อันนี้นะทุกคน เอ้ยเจอไปนะทุกคนตัวละครตัวนี้เนี่ยไปเพิ่งเริ่มใช้แค่ประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วเองเฮ้ย คือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ตะไพอ่ะเห็นว่าแบบเออเนี่ยมันน่าจะมีความคล้ายกับตะไพที่สุดแล้วคือถ้าทุกคนเลื่อนลงไปด้านล่างอาจจะสังเกตได้ว่าตัวละครช่องอภัยอ่ะมันยังเป็นตัวละครผมสีอะไรอยู่ก็ไม่รู้เออ เนี่ยเออ ซึ่งชีวิตจริงก็จะไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเออ ฉันก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวละครนั้นแทนแล้วก็พอตัวละครตัวนี้เริ่มฉันเริ่มไม่เอาแล้วฉันเริ่มทิ้งละฉันก็มาแบบยังไงอ่ะใช้ตัวละคร Roblox ฉันมาแบบสร้างบทคลิปแทน แล้วก็มีการแบบใช้ตัวละครตัวเนี้ยในการแบบเออให้มันโผล่มาแต่ว่าสุดท้ายคือฉันก็รู้สึกว่าแบบฉันไม่ชอบอะฉันก็เลยวาดตัวละครใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้เยสมา <laughs> ไปฟังกันได้ <laughs> แล้วก็เออแต่ว่ายอดวิวฉันเพิ่งมาเยอะตอนนี้ว่าฉันเล่นอีวีนะเออ เอ้ยแล้วมันจะมีอยู่คลิปนึงคลิปนี้คือฉันไม่ชอบเลยเว้ย คลิปนี้คือฉันกะว่าฉันจะแบบยังไงอะฉันกะว่าฉันจะลบแล้วนะคือฉันไม่อยากแบบยังไงอะมีเรื่องกับใครแล้วอะคือเอาตรงกันทุกคนคือตั้งไฟอะเริ่มไม่พูดคำหยาบตั้งแต่ตัวเองอะกลับมาทำ YouTube ประมาณเออ ไม่กี่วันก่อนก็คือตอนที่ไปเปิดเทอมตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยตั้งไฟเริ่มไม่พูดคำหยาบแล้วนะไอ้ช่วงเนี้ยคือไม่เริ่มไม่พูดคำหยาบแล้วไอ้พวกคลิปพวกเนี้ยยังมีคำหยาบอยู่บ้างแต่คือตั้งไฟรู้สึกว่าชอบที่ตัวเองอะเป็นคนที่ไม่พูดคำหยาบมากกว่าเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นมิตรกับเด็กดีแล้วก็แบบ มันทำให้เราดูน่ารักกันเออ ไอ้นี่คือไม่น่ารักเลยอะไอ้คลิปเก่าๆฉันอะคือฉันฉันทำตัวไม่น่ารักเลยไม่แปลกใจอะที่ว่าทำไมถึงโดนด่าบ่อย เออ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครผมสีนะทุกคนอ่าโอ้โหดูดิ คือปกติแต่ละคลิปฉันสมัยก่อนก็ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะนะเพราะฉันเนี่ยก็หาเกมแบบ ยังไงอะคนเล่นน้อยๆเล่นไปเรื่อยเออก็ทำไงได้ทุกคนก็เราเล่นไม่ได้เหมือนเขาอะเออ อันนี้คือแบบว่าคอนเทนต์ตั้งไปสมัยก่อนเนาะ อ่า โอ้โห อันนี้คือ Tapthai เริ่มเปลี่ยนจากตัวละครผู้หญิงอะเริ่มยังไงอะเริ่มเอาตัวละครผู้หญิงออกไปแล้ว ก็คือจะเอาตัวละครผู้ชายมาแทน คือไม่ใช่อะไรนะ คือสมัยก่อนอะคือแบบ Tapthai เป็นคนที่ยังไงอะแบบยังแบบตุ๊ดตุ๊ดแต๋วแต๋วอยู่นะ <laughs> ก็คือแบบชอบความเป็นผู้หญิงกันเออ ก็เลยแบบใช้ตัวละครผู้หญิงมา แต่ว่าพอสุดท้ายคือยังไงรู้สึกว่าแบบเออเป็นผู้ชายดีกว่า เนี่ยตัวละครทำให้ Tapthai อ่ะเริ่มทิ้งตัวละครผู้หญิงไปก็แบบเอามาใช้ตัวละครผู้ชายแทน แต่มันไอตัวละครตัวเนี้ยก็อยู่ได้ไม่นานหรอก อืม อันนี้คือ Tapthai ประปรายไปนะตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชายประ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 ปรายไปเออ แล้วก็ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้ก็จะเป็นเริ่มเข้าสู่ตัวละครของตัวละครผมสีสุดอลังการแล้วก็คือ ผมสีเขียวด้านบน ทั้งสองตัวละครผู้หญิงกับผู้ชายเลย รู้สึกว่าตัวละครผู้ชายเนี่ยคือจะเพิ่งเกิดได้ไม่นานนะ แต่ตัวละครผู้หญิงเนี่ยเกิดมานานแล้ว คือถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีชมพู ทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนรู้จักคำว่า green screen ไหม นั่นแหละ คือ Tapthai เคยใช้ green screen และทีเนี้ยสีเขียวอ่ะ ผมของมัสคอตของ Tapthai อ่ะทำให้เกิดปัญหาเว้ย คือบางทีฉันลบฉากเขียวไปทำให้ตัวละครตรงเนี้ยผมตรงเนี้ยหายไปด้วย จึงก็เลยต้องเปลี่ยนมาลาว โอ้โห สู้ชีวิตมาก <laughs> แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่าของ Tapthai ทุกคน คือ ก็ Murder Mystery ทู อยู่ดีอะจ้ะ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์อยู่นะทุกคน เฮ้ย แต่ว่าฉันชอบปกคลิปฉันสมัยก่อนมากเลยนะ คือปกคลิปฉันสมัยก่อนนะคือฉันจะเป็นคนที่วาดเองเว้ย คือฉันจะวาดเองหมดเลยเว้ย คือจะไม่ค่อยแบบไปก๊อปรูปชาวบ้านเข้ามา เออไม่ใช่จะไปไม่ได้ไปก๊อปรูปที่ไหนมา คือจะวาดเองหมดเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็วาดเองวาดอันนี้วาดเองวาดเอง คือแบบ คือฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบยังไงอ่ะ เป็นแบบจุดเด่นของฉันอ่ะ คือฉันแบบเล่นของฉันเองนั่นเออ เนี่ยอันนี้ก็วาดเอง วาดเอง วาดเอง วาดเองหมดเลย ส่วนมีนี่ก็วาดเอง เนี่ยวาดเองหมดเลยอ่ะ เอาตรงกันทุกคนถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็มันก็เหนื่อยอะไรที่วาดเอง คือช่วงนั้นอ่ะ คือฉันยังไม่เก่ง Photoshop มากนะ ฉันก็เลยวาดได้แค่นี้ เออ ดูดิ สภาพชาติตลกมาก Roblox Save Santa คืออะไร คือปกติแล้วอะในช่วงสมัยก่อนครับทุกคน คือ Tapthai เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยตัวเฉลี่ยนะไปทำคลิปประมาณ เออ เออ แค่ประมาณ สองสามชั่วโมงหรอกมั้ง เพราะว่า คือคือถ้าเอาตรงๆนะคือสมัยก่อนนะคือฉันเป็นคนที่ยังไงอะตอนคือ Tapthai เริ่มมาทำช่องตัวเองตอนที่ Tapthai เนี่ยเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วคือ Tapthai เป็นคนที่อัดคลิปช่วงเช้า Tapthai เป็นคนที่ตื่นไวมาก แล้วคือแบบ มันเริ่มเลยประมาณแปดโมงยี่สิบมั้งแล้วคือตอนนั้นน่ะคือช่วงสมัยก่อนน่ะคือฉันตัดต่อยังไงอ่ะก็คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าแบบฉันตัดต่อไม่ทันแล้วฉันต้องไปเรียนอ่ะคือฉันก็ทิ้งไอ้ตัดต่อไว้แล้วก็ render คลิปไปเลยจ้ะคือแบบเอาง่ายๆคือแบบคือถ้าตัดต่อได้แค่ไหนแล้วเรียนปุ๊บเอาแค่นั้นพอคือแบบคือคือทุกคนเข้าใจไหมคือคือคอมสมัยก่อนของไพ่อ่ะมันไม่ได้แรงมากอ่ะมันไม่ได้แรงมาก คือแบบ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมกันก็คือแบบฟังครูพูดไปแล้วก็แบบตัดต่อไปอ่ะแล้วคือคอมฉันสมัยก่อนคือค้างบ่อยมากเลยฉันตัดต่ออ่ะคือแบบโอ้โหแบบค้างค้างค้างเกือบสู้ชีวิตมาก ทำให้สมัยก่อนอ่ะคือตัดต่อไม่ค่อยเยอะแล้วก็ใส่แค่ตัวละครตัวเองไป เนี่ยฉันวาดเองหมดเลย เออ น่ารักดี เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย รีวิวบ้านหมา <laughs> โอ้ยสุดค่ะ รีวิวบ้านหมาทุกคน อ่าโอ้โหแล้วทุกคนดูยอดวิวของเขาไปแต่ละคลิปดิ จุบจิบมาก เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงนี้คือฉันก็เขางงตัวเองเหมือนกันนะคือแบบ ช่วงนั้นน่ะคือฉันเป็นคนที่ยอดวิวน้อยมากเว้ยแต่ว่าฉันก็แบบไม่แคร์ฉันก็ทำเรื่องของฉันต่อไปอ่ะ เอออันนี้เขาเรียกว่า คนขยันทุกคน มันก็มีบ้างนะที่บางคลิปที่ยอดวิวมันโดดขึ้นมา แต่แต่พูดตรงๆนะคือแบบ ถ้าไปมันก็ไม่เคยท้อนะคือถ้าไปทำเรื่อยๆของเราไปมาตลอดคือถ้าไปเชื่อว่าแบบเออแล้วถ้าว่าเราท้ออ่ะ มันจะอย่างนั้นมันจะแบบมันก็จบไปอ่ะเอออย่าปกติคือมันถ้าไปเห็นแล้วว่าหลายๆช่องอ่ะคือแบบพอเห็นว่าเริ่มไม่เข้าท่าก็เลิกทำไปซึ่งถ้าไปมองว่าไอการทำอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ายังไงอ่ะมันกับแบบ ไปตัดขาตัวเองแล้ววันคือทำไปเรื่อยๆเถอะต่อให้ยอดวิวมันน้อยก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยมันก็มีบ้างนะที่บางคลิปที่แบบยอดวิวมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากอ่ะเอออ่านี่ ตัวละครสุด เก๋าที่สุดของอภัย คือหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไม Tapthai ถึงใช้เป็นประเทศไทยใช่ไหมถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยผมมันจะเป็นประเทศไทย คือต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า คือ Tapthai ชื่อ Tapthai ไง Tapthai ก็เลยคิดว่าชื่อตัวเองเนี่ยก็อยากให้แบบเป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็น เป็นนั้นของอภัยอ่ะก็คือแบบมันให้มันดูสดของอภัยนั่นเออ ให้มันดูเข้ากับชื่ออภัยแต่ช่วงนั้นทุกคนเข้าใจไหมกระแสกระแสนั้นมาแรงมากอ่ะกระแสแบบ เกี่ยวกับการทางการเกี่ยวกับทางการเมืองมาแรงมาก Tapthai ก็เลยต้องจำใจเปลี่ยนไว้เพราะว่า Tapthai รู้สึกว่า Tapthai กลัวจะเป็นเป้าสายตาให้กับ อะไรพวกเนี้ย Tapthai ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวและสีเขียวก็เผชิญปัญหาอีกก็คือมันติดปัญหา green screen ฉันก็เลยเปลี่ยนอีกเป็นสีชมพู เออและสุดท้ายเห็นว่าแบบ มันไม่เข้าท่าก็เลยเปลี่ยนใหม่เราและถ้าคุณสังเกตดีๆนะจะสังเกตได้ว่าเส้นตัวละครของไปที่ไปวาดเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมๆๆๆเลือนๆกันอยู่ก็คือ มันไม่สวยเอาง่ายๆ นี่คือ Tapthai นั่งบ่นมาสิบสองนาทีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห เยอะมากโทษทีทุกคน <laughs> เดี๋ยวคลิป คลิปอะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีอีกนะทุกคนเดี๋ยวอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะอันนี้คือมานั่งบ่นเฉยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไฟเนี่ยก็จะมาพาทุกคนเนี่ยมาดูคลิปของเราไฟเก่าๆกันเนาะว่าแบบเออมันเป็นอะไรกันบ้างโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้เนาะสำหรับคลิปนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย